สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Google Tag Manager นะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก Google Tag Manager เอางี้ก่อนว่าต้องย้อนกลับไป ถ้าคุณทำธุรกิจหลาย ๆ คนต้องมีเว็บไซต์อยู่แล้ว แล้วเวลาเรามีเว็บไซต์เนี่ย เราอาจจะไม่รู้เลยว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีคุณภาพมากขนาดไหน มีคนมาเข้าเว็บของเราก็จริง แล้วเขาซื้อสินค้าของเราไหม เขามาอยู่ในเว็บของเรากี่นาที เขากดอะไรในเว็บของเราบ้าง เขามาจากไหน เขาเข้ามาจากทางไหน เฮ้ย บางทีเราไม่รู้เลยนะครับ ซึ่ง Google Tag เนี่ย หรือ Tag Manager จะมาทำหน้าที่ให้กับว่าเหมือนมีคนมานับการเข้าออกหรือนับ มาคอยจับตาดูพฤติกรรมของลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมเยียนในเว็บไซต์ของเรา ซึ่งดูอะไรบ้างล่ะ ก็ดูว่าเขาเข้ามาจากช่องทางไหน เขามาจากทางไหน เขากดอะไรมา เขาอยู่ในเว็บไซต์ของเรากี่นาที เขากดอะไรในเว็บไซต์เราบ้าง เขาท่องเที่ยวในเว็บไซต์ของเรานานขนาดไหน กดอะไรอยู่ตรงไหนนาน หรือว่าเวลากดมาเนี่ย เขาซื้อสินค้าของเราหรือเปล่า เขากดไว้ในตะกร้าอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าระหว่างที่เขาจะซื้อสินค้าเนี่ย เขาตัดสินใจนานไหม หรืออะไรต่างๆแบบนี้ครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้แหละ มันสำคัญมาก มันสำคัญยังไงล่ะ ก็เราจะนำเอาข้อมูลตรงนี้ไม่มีหน้าตาของเขานะ แต่เป็นข้อมูลเชิงสถิติ เอาไว้พัฒนาบริษัทของเรา เอาไว้พัฒนาธุรกิจของเราให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และให้มันตอบโจทย์กับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นด้วย ก็อย่างเช่น ลูกค้าชอบอะไร ลูกค้าอยู่ตรงไหนนาน เราจะได้ไปเน้นตรงนั้นไงล่ะ ซึ่งมันดีตรงที่ว่าพอเรารู้พฤติกรรมของลูกค้าหรือคนทุกคนน่ะ เราสามเราจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราจะได้ทำในสิ่งที่เขาชอบมากๆไง อย่างเช่นเขาชอบอะไร เราจะได้ทำตรงนั้นให้มันสะดวกสบาย หรือไปเน้นตรงนั้น ซึ่งนี่แหละเป็นหน้าที่หลักๆของ Google Tag Manager และ Google Tag Manager เนี่ย เอ้ย หรือว่าการติดแท็กครับ มันมีอยู่สองตัวนะ หลักๆก็เป็นสองตัว อย่างเช่น จี แท็ก ดอท เจ เอส กับตัว Google Tag Manager มันต่างกันยังไงล่ะสองตัวนี้ จี แท็ก ดอท เจ เอส นะครับ เขาจะเป็นโค้ดดิบๆเลย เอามาไว้ในเว็บไซต์ของเรา ซึ่งมันก็โอเคนะครับ แต่ต้องสำหรับคนที่เก่งมากๆเลยนะ เพราะการพัฒนาเนี่ยค่อนค่อนข้างที่จะยาก หรือว่าการที่เราจะอัปเดตเว็บไซต์หรือทำในอะไรที่มันยุ่งๆยากๆหรือมากกว่านั้น มันต้องไปแก้ไขโค้ดและเปลี่ยนโค้ดกันตลอด คือต้องอัปเดตเรื่อยๆ ต้องเขียนโค้ด ต้องเก่งระดับหนึ่ง ถ้าไม่อยากยุ่งยากอะไรก็อาจจะไปตรงที่ จี ที เอ็ม หรือ Google Tag Manager นะครับ ซึ่ง Google Tag Manager เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ต้องมาอัปเดตโค้ดหรือไม่ต้องมาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องโค้ดต่างๆครับแล้วผมจะไปสอนดูวิธีการติดตั้ง Tag Manager นะครับ ในเว็บไซต์ของเรา และเว็บไซต์ที่ผมเอามาวันนี้คือเป็นเว็บไซต์ของ Wix นะครับ
อย่างแรกเลย เราต้องเข้ามาตรงที่ Tag Manager ก่อน ถ้าใครยังไม่มีไม่มีแท็กก็ต้องมา สมัครก่อนนะครับว่าใส่ชื่อบริษัทใส่ประเทศของเรารวมถึงเว็บไซต์ของเรา ตรงนี้คือคอนเทนเนอร์นะครับ ในหนึ่งคอนเทนเนอร์คือเขาจะทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งในนี้อย่างวันนี้เราจะใช้เป็นเว็บไซต์นะครับแล้วผมก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่าถ้าใครมีแท็กมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่วันนี้เราจะให้ดูก่อนว่า เออมันจะเป็นประมาณนี้นะ พอมันเข้ามาปุ๊บ มันจะมีโค้ด เราต้องดูโค้ดตรงนี้ดีๆ เราจะเอาโค้ดตรงนี้แหละไปติด โอเคครับ แล้วเราก็จะมาดูกันที่เว็บไซต์ของเรา อย่างเว็บไซต์ที่ผมทำในในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับกาแฟ ซึ่งเราจะมีเปิดร้านกาแฟครับ อ่าดูก่อนว่ามันเป็นประมาณไหน อ่าเปิดร้านกาแฟ มันก็มี one stop service หรืออะไรต่างๆในเว็บไซต์ของเรา อ่าทีนี้เราก็ คือเว็บไซต์เราสำเร็จเรียบร้อย เราเหลือแค่ติดแท็กนะครับ
หนึ่งขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ เราจะไปตรงที่ Marketing Integration นะครับ แล้วไปเลือกตรงที่ Tag Manager ตรงหน้านั้นนะครับ มันจะมีอยู่หลายอย่างเลยทั้ง แท็กต่างๆ ที่ไม่อาจจะเป็นนอกเหนือจาก Tag Manager ครับ แต่วันนี้เราพูดถึง Tag Manager เนาะ เราจะกดไปที่ Tag Manager แล้วเราก็ใส่เอ่อโค้ดที่เราได้จากเว็บ Tag Manager ที่เราสมัครไปตรงนั้นน่ะ มาใส่ในเว็บไซต์ Wix ของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้เราจะได้ดูพฤติกรรมของลูกค้าของเราได้แล้วว่าเขามาทำอะไรกับเว็บไซต์เราบ้าง ซึ่งหลังจากนี้นะ เราจะมีธุรกิจที่เติบโตได้มากแน่นอน ถ้าเรารู้พฤติกรรมของคนหลาย ๆ คนหรือลูกค้าของเรา เมื่อไหร่ที่เราทำในสิ่งที่เขาชอบนะครับ เขาก็จะอยู่กับเรานาน ๆ เลย